ถ้าคุณตื่นเช้ามาพร้อมกับอาการงัวเงียรู้สึกไม่สวัสสว่างไม่ส่วงไม่สวงฉันขอแนะนำให้คุณกินเมนูนี้เลยตาจะโล่งแจ้งทวารทั้งห้าจะเปิดคุณจะรู้สึกกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเป็นเมนูประจำถิ่นที่ทำง่ายกินง่ายแค่ใส่ผงนัวหลายๆมันก็แล้วและนี่ยังเป็นเมนูขึ้นชื่อที่องค์การอนามัยโลกโคกขี้หนอนแนะนำให้กินร้อนช้อนกลางล้างมือใช้มือจกร่วมกับผู้อื่นเดี๋ยวมันจะลงท้องกันหมดตำบลส่วนผสมที่คุณชอบลงไปไม่ว่าจะเป็นหมักแมคเคอเรนน้ำวูดูแล้วก็เลมอนสดจากทวีปแอฟริกาบีบลงมาสัก5-6
หูค่ะ แล้ว แค่ แล้ว แนะนำ อย่า ใส่ ไป กา
เปียงและนี่คือพาสต้าลิงกีนี่ที่ขึ้นผ่านกรรมวิธีที่ทันสมัยทำให้ได้เส้นสีขาวนวลเนียนแครอทออสเตรเลียและใบหอมปลอมจากบ้านเยซูม้วนม้วนม้วนแล้วก็ลงเสิร์ฟได้โลดฉันขอแนะนำให้คุณหาเครื่องเคียงที่มีส่วนผสมของความกรุบกรอบไม่ว่าจะเป็นกากไก่แคบหมูข้าวเกรียบกุ้งหรือจะมุ่งมาทางหมูกรอบก็ไม่ติดกินวันละนิดชีวิตแจ่มใสเมนูห่างไกลโลกกินแล้วไม่อ้วนแต่จะชวนเป็นโรคไตเพราะใส่น้ำปลาร้าหลายโพสต์อ๋อวิธีการทำหมูกรอบนั้นอยู่คลิปถัดไปให้ฉันซอยคลิปบ้างเถอะเดี๋ยวมันจะยาวเกินลังมุ่นอุ้ยปุ้ยเหมือนวิธีการกินเส้นลิงกุยที่ต้องสะบัดข้อมือที36กระบวนท่าเอาละวันนี้ขอลาไปก่อนจังสิย้อนกลับมาพบกันใหม่โอ้ยสิได้ไปมื้อใดเนาะเอาอีกจักทีไปไม่ใหญ่เอาซวบโลดเอาละคลิปหมูกรอบอยู่คลิปถัดไปพอแล้วแล้วไปฉันไปจริง
ชื่อ แค ส่วน ไหน ลุง นี่